สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูด ถึงคู่มือการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ ไป ตัวของราชการนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับตัวของธุรกิจเราเช่นเดียวกันนะครับ โดยตัวของ อ่าคู่มือนี้นะครับ ก็ เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดในตัวของกลุ่มบัญชีภาษีนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับเรื่องของการการเบิกจ่ายนะครับ ได้เลยนะครับว่าตัวของกรณีนะครับ ที่บริษัทจ่าย ค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางนะครับ ให้กับตัวของพนักงานในการออกไปปฏิบัติหน้าที่ให้กับกิจการ ถ้าอัตราที่ให้ตัวของพนักงานเบิกจ่ายไม่เกินอัตรา สูงสุดที่ราชการกำหนดกรมสรรพากรอนุญาตให้ไม่ต้องแนบเอกสารประกอบนะครับ การเบิกจ่าย นะครับ แล้วก็สามารถดูนะครับตัวของ ตามไฟล์นี้ได้เลยนะครับ นี้เรามาดูคร่าวๆนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด หน้านะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด หน้า ก็มีการอ้างอิงตัวของ อ่าประกาศต่างๆ และ ตัวของ หนังสือกระทรวงนะครับ ซึ่งตรงนี้จะประเด็นที่เราจะดูก็คือเรื่องของการเดินทางนะครับ แล้วก็ตัวของค่าใช้จ่ายในค่าที่พัก ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอื่นๆนะครับ ที่เราจะเอามาใช้นะครับ ว่า เช่นตัวนี้นะครับว่า สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายแบบค่าเบี้ยเลี้ยงภายในประเทศแบบเหมาจ่ายนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท นะครับ กรณีถ้าเกิดไปต่างประเทศจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย บาท อันนี้คือต่อวันนะครับ แล้วก็ค่าอาหารเครื่องดื่ม กรณีจ่ายจริง จ่ายจริงก็คือ อ่า ต้องมีบิล นะครับ ต้องมีบิลนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท อันนี้คือเดินทางไปต่างประเทศ ค่าทำความสะอาดเสื้อผ้า ค่าใช้สอยเบ็ดเตล็ดนะครับ กรณีเดินทางไปเป็นหมู่คณะต้องมี ค่าเบี้ยเลี้ยงให้เหมือนกันทั้งคณะ ค่าเช่าที่พัก หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อวัน นี่ก็บอกละเอียดนะครับว่า ค่าใช้จ่าย ค่าพาหนะตามที่จ่ายจริง นะครับ จะมีตรงนี้ครับ ถ้าเกิดใช้ รถยนต์ส่วนตัวนะครับ ก็ได้กิโลเมตรละสี่บาท ถ้าเกิดเป็นรถจักรยานยนต์ก็กิโลเมตรละสองบาทนะครับ ค่าเครื่องแต่งตัวนะครับ ก็มีค่าเครื่องแต่งตัวด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ พวกค่าตัวค่าตั๋วเครื่องบิน พวกนี้ต้องตามจริงหมด นี้ต้องเอามาเอาตัวของเอกสารมาเบิกนะครับ ใบส่งใบเสร็จต้องถูกต้องนะครับ เดี๋ยวตัวไฟล์นี้นะครับ เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดนะครับได้นะครับ ในตัวของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ในกลุ่มนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าตัวของคู่มือเล่มนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ